นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อาสามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรัมมจริยาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิก ขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนา มาลาคันธวิเลปนา ธารณมันนาวิภูสนัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัตถกีตวาทิตาวิสุกทัสนา มาลาคันธวิเลปนะธารณมันธนาวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาตยนะมหาสยนาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมังอัฏฐังปัจจมนาคตังพุทธบัญญัติตังอุโปสถังอิมันจารติงอิมันจาทิวสังธัมมะเทวะอภิลักขิตุงสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิอุโปสถวเสนะมนะสิกริตวาสาธุกังอัปปมาเทนะรักขิตภานิ
สาธุ
สีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุอิมานิอัตถสิกขาปทานิสมาธิยามิทุติยัมปิอิมานิอัตถสิกขาปทานิสมาธิยามิตติยัมปิอิมานิอัตถสิกขาปทานิสมาธิยามิ
ยังอยู่
เอาวัดตัว งงงงงัง
สิอิหยังอีกบ่ได้ไปบ้านก็สิ ทำวัด
มื้อนี้บ่ได้ไปวัดสะโพกน้อยนำเด้อ บ่ใหญ่กายพาหมู่ไปโลด
เปิดไม้เลยไม้บ่ดังนี่เปิดแน่